ที่ 20 ธันวา กลับจากวัดกลับจากธุระ กลับถึงวัดเมื่อวาน ดึก 3-4 เกือบ 4 ทุ่ม ออกจาก กรุงเทพ มานนท์มาปทุมเอิ้นว่ากรุงเทพปริมณฑลละแวกนั้น กิจนิมนต์ ข้ามประเทศข้าม เทียบข้ามแดน อ้อมโลกมา ถ้าจะว่าไป เหนือใต้ เหนือใต้กลาง จากเหนือไปกลางไปใต้กลับมากลางกลับมาบ้าน ไปเหนือไปใต้ไป ธุระ ปะปังกว่าสิเสร็จเริ่มได้ เป็นอาทิตย์แล้วบ่ ก็ไปกลับมา เมื่อวานนี่ก็ค้างอยู่สวนนอนอยู่สวนแสงธรรมกลับมาจากภูเก็ต สวนคืนหนึ่ง เป็นนอนภูเก็ต2 คืน งานบุรพาจารย์ของวัด หนองสาร เจริญสำนักกิจนะก็ว่าวัด ญาติโยมผมหับไปเยี่ยมตั้ง จังหวัด กระบี่บ่ ข้ามไปจากกระบี่ มาภูเก็ตขึ้นเครื่องกลับเข้ามากรุงเทพ เห็นความสับสนโอลหม่านสับสนปนเปของคน กำลัง ดิ้นรนกระสนกระเสือกไปตามสภาพที่เปิดช่องก็คือ เศรษฐกิจของภาคใต้อยู่กับการท่องเที่ยว ก็รัดกุมเรื่องวัคซีน รัดกุมเรื่องโรคติดต่อก็คือโคโรนาไวรัส ออกไปธุระกระบี่กลับเข้ามาเขาตรวจตรา เกือบบ่ได้เข้า ด่านผ่านด่านเพราะหยังเพราะเขาตรวจ วัคซีน พระเขาก็บ่เว้น บอกว่าใบ ฉีด กำกับที่เขาออกให้ทั้งบ้านโรงพยาบาลออกให้ก็มีอยู่วัดพุ่นบ่ได้ถือมา เขาก็บ่เชื่อเขาก็เลี้ยงรถเข้าไปตรวจ ผลสุดท้ายก็ได้เอาคิดได้ว่าเฮาถ่ายเป็นเอกสารอยู่ในโทรศัพท์ก็เป็นอ้างอิงเป็นหลักฐานอ้างอิงทางเอกสารได้คือกัน นั่นล่ะความเอาจริงเอาจังตรวจตาเข้มข้นของชาวภูเก็ต เจ้าหน้าที่บ้านเมืองในภูเก็ตเขาตรวจ เพื่อความ รอบคอบเท่าที่เฮ็ดได้มันเล็ดลอดเข้าไปก็เป็นพิษเป็นภัยสำหรับเมืองท่องเที่ยวคือเกาะเป็นเกาะเป็นดอนพอสิเยียวยารักษาสนาดใด รักษาสกัดกั้นด้วยวิธีการต่างๆเรียกว่าสกัดกั้นบุคคลเข้าไปยังเกาะเพราะเชื้อเป็น อาศัยพาหะก็คือมนุษย์คือคน มันไม่ได้พัดไปตามกระแสลมได้ เป็นคนเป็นผู้นำพาว่าก็ตรวจตาเรื่องคนแรงงานต่างด้าวนั่งสมอแค่แม่อ้อมที่มีแถวนั้นเพราะงั้นเจ้าหน้าที่กักกันเอามาตรวจตรา คนตรวจคนตรวจตราเบิ่งผ่าน ระบบสาธารณสุขมาระดับใด ลักษณะของเมืองเกาะเมืองท่องเที่ยว เพราะเขาเคยเดือดร้อนฟุบลงไปเศรษฐกิจแทบจะว่าติดลบ กำลังฟื้นฟูขึ้นมาเขาก็ระวังยันเป็น ติดมาเป็นข่าวมา ก็บอกฟังปีกายนี่เป็นไดกลับบ้านก็ยังกลับบ่ได้ พอเห็นทะเบียนรถภูเก็ตเขาย่านแล้วบอกว่ามาแต่ภูเก็ตเขาก็ตื่นเขาก็ย่านบ่ให้เข้าสังคม นั่นเรียกว่า เข็ดขยาดจาก ตกเป็นผู้ต้องหาจำเลยของสังคมคืออย่างเพื่อเป็นผู้นำเชื้อ ลักษณะที่ไปเห็นมา ยังบ่ทันได้ ปลอดจากภัยยังมีการตรวจตราอย่างเข้มงวดเข้มข้นอยู่หั่น เมื่อวานเสร็จธุระแล้วก็ กลับไปพักสวนอยู่ชั่วโมงกว่ากลับมางานศพ อยู่นนท์ งานศพของ ญาติโยมทางนนท์เขานิมนต์ไว้หลายตัวนั่นล่ะ เสร็จกว่าสิเสร็จได้ก็ตกเย็น วางดอกไม้จันทน์แล้วก็ได้ออกมาจากงาน ก็มาเยี่ยม โยมอยู่ปทุม การเพียรหนักเขาบอกว่าอยู่บ่ได้อีก บ่เกิน3มื้อ หมอก็ให้โอกาส ว่าบ่น่าจะเกิน72ชั่วโมงเขาว่า ไล่มา นิมนต์ ไปเยี่ยมยาย90กว่าปี ก็เป็นคนชรา ร่วงโรยไปตามวัย ถึงสิเป็นสิตายก็ บ่สามารถที่ไป หา อิหยังมาลดต่อไม้ ต่อไม้ไม้แก่นหล่อน มันหมดสภาพแล้ว หดได้ก็ส่ำนั้นล่ะ อีกบ่โดนถึงวาระเพราะมันหลุดล่วงร่วงโรยไปตามวัยคือชรา ความชราคำคลาของบุคคลบ่ว่าอยู่ในยิ่งในชายอยู่ในบวชฆราวาสบ่สำคัญสำคัญก็คือความเป็นจริงของสัตว์สังขาร ลูกเต้าเต็มอยู่หั่นก็ซอยหยังบ่ได้ กำลังทรัพย์อยู่เทิงชั้น3ของบ้านพุ่นก็บ่ได้สามารถสิซอยได้ กำลังสติปัญญากำลัง ญาติกำลังทรัพย์ บ่สามารถสิไปต้านทานขัดขืน ความเป็นความตายเพราะธรรมชาติความเจ็บไข้ได้ป่วยความตาย เป็นของอยู่ประจำสัตว์สังขารเป็นของอยู่ประจำกับบุคคล ถึงวาระชรากำพร้ามากก็ห้ามบ่ได้ บ่มีผู้ใดสิห้ามปรามต้านทานความเป็นจริงก็คือชาติชราพยาธิมรณะ จากนั้นก็เป็นเรื่องของบุคคลบัดนี้โศกเศร้าโศกาดุลก็เป็นเรื่องของบุคคลผู้มีความโง่ความฉลาด ถ้ามีความฉลาดกับสลดสังเวชปลงธรรมสังเวชว่าโอ้ไปแล้วเนาะเป็นแล้วเนาะผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็นผู้นั้นตายผู้นี้ตายผลสุดท้ายสิกลับมาหาทะเฮียนเฮาผลสุดท้ายกลับมาถึงเฮา อัปปมาเดนะสัมปเดถะเพิ่นว่า เพิ่นยังว่าเตือน ลูกหลาน พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเตือนบริษัทบริวารของพระองค์ท่าน เตือนบริวารที่ติดต่อให้ตามไป เรียกว่า บริษัทก็เตือนเรื่องความเป็นจริงของสัตว์สังขารก็คือความสิ้นความเสื่อม เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปบ่มีธรรมชาติใดสิมาอยู่ขวางฟ้าอยู่จีรังยั่งยืนนะน้ำมันคงบ่มีเป็นธรรมชาติที่ ออกแบบมาเพื่อสิรับรองคือยังรถเทรลเลอร์จอดอยู่หั่น บ่ทันได้รับการกระทบกระเทือนแต่เขาก็ออกแบบมาคิดดีที่สุดแล้วเอานั้นมาห้องเอานี้มาตุเอาไม้กระดานมาปูเราซื่อๆมันก็สิชำรุดทรุดโทรมจากดินตะขาบ หาวัสดุมาใส่เดี๋ยวเบิ่งแล้วหนาเป็นนิ้วพุ่นจะเป็นหยังกัน อย่าง เป็นยางแข็ง เขาก็คิดว่าดีที่สุดก็บ่สามารถสิทนทานต่อแรงกระแทกของตีนตะขาบ ไม่ไหม้ออกมาไหม้ก็จังซั่นล่ะ ผลสุดท้ายใส่ไปบ่ทันโดนก็สึกหรอชำรุดทรุดโทรมไปตามเรื่องของมันก็จำเป็นใส่ไปเท่าที่ มันเอื้อประโยชน์ให้ มันใส่บ่ไหวไปบ่ ตลอดก็เอามาซ่อมแซมแค่นั้นล่ะปรับปรุงซ่อมแซม เข้าแล้วเข้าอีกแก้แล้วแก้อีกผลสุดท้ายหมดหม้องแก้ก็ได้ ยก เครื่องใหม่ยกเรื่องราวขึ้นมาใหม่ อันนี้มันยกขึ้นมากี่เที่ยวกี่ครั้งแล้วโดนยกขึ้นมาจากบุคคล นั่นคือความฉลาดของทำกิจกรรมกิจการ งานทั้งนอกงานทั้งในงานทั้งนอกชั้นใดทั้งในกับชั้นนั่นล่ะ ภายในส่วนที่อยู่อาศัยเฮาอยู่อาศัยมันเวลานี้ตัวเลื่อนล่างอยู่เวลานี้มีแต่ส่วนที่พร้อมที่สิสึกหรอ สึกหรอชำรุดทรุดโทรมอยู่เป็นปกติของเขาเฮาได้ซ่อมไปแซมไปซ่อมแซมอยู่ตลอด เวียนเพเอาไม้ไผ่มาดามเพิ่นว่าออกแบบใหม่ๆบ่ไม้คาไม้ดูไม้ยุ่งมันสิได้เข้าใกล้ เดี๋ยวแล้วคัดอีก ติดหมอกนั่นก็ยังบ่อยากได้เพราะยังสิพาพังพาผุ ผลสุดท้ายใส่มาใส่มาก็ อันนั้นว่า หักนี่ก็เพนั่นก็พังเดี๋ยวเบิ่งเลย มันสิหมดสภาพแล้ว มันสิมาหักมาเพสิหาไม้ดู่ไม้ยูงไม้ข่ามาเสริมหม้องใดบ่เอาเพราะมันมีแต่ชราคำค่า ซ่อมได้ก็ส่ำนั่นล่ะ ปรับได้ก็ส่ำนั่นปลอมได้ก็ส่ำนั่นเอาพอประมาณ เอาไม้ไผ่มา ดามก็ยังเอาเพราะหยังเพราะ ขอให้มัน ปลอดจากภัยช่วงนี้ไปก่อนให้มันพ้นไปจากเปาะนี้ไปก่อน การข้างหน้าก็ ว่ากันเอาไม้ไผ่มาดามก็เอาไม้เป็นใดออกแบบไม้เฮ็ดมาใหม่ๆก็มาเป็นไม้ปลอดๆแท้ๆมันสิอยากเอาใส่นั่นแหละของเรื่องของนายช่าง ลักษณะของนายช่างเขาออกแบบเขาติวดูแบบเขาส่งเสริมส่งสมส่งเสริมแบบ จนทางกายมันออกมาแบบเป็นแบบฉบับที่ดีเฮาเบิ่งโลดทารกทาริกา เด็กน้อย กุมารกุมารีผู้ใดก็ตามแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ต้อง ตาใสแป๋วแววบ่คือว่าสิเป็นหยังเป็นล่ะเฒ่ามาเป็นแน่ตาฝ้าตาฟาง มันคุ้นมั่วๆทุกสัดทุกส่วนของสภาพร่างกายมันเดินไปสู่ความชรา เฒ่ามาแล้วก็เนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียก็บ่คือหยังบ้านนั่นหมอลำก่อนเขาว่าหมอลำเพิ่นว่าแต่ก่อน เฒ่ามาแล้วเป็นซั่นล่ะเนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียบ่คือ หยังน้อย หูตาเสียบ่คือหยังน้อยตอนน้อยอยู่เป็นซั่นล่ะ อินทรีย์ผ่องใสส่วนใดส่วนใดก็ดูดีสัมผัสสัมพันธ์กับประสาทก็เร็ว นั่นลักษณะความเป็นจริง ความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือชราคำคลาชราพยาธิผลสุดท้ายเดินไปสู่คำว่ามรณะ ความแก่ความเจ็บถ้าบ่มีความตายเป็นมิตรสหายแล้วก็เบิ่งบ่ได้โลกอันนี้ โลกนี้เพราะเบิ่งได้เพราะหยังเพราะมีธรรมชาติของความจัดการบริหารจัดการที่ดีก็คือสัตวโลก ถึงวาระ ไปบ่ไหวแล้วก็จอดเข้าสถานีจอด โละ ยกเครื่องออกอันนั้นก็ปล่อยถิ่มลงพุ่นเขาจมเรือลงทะเลเขาบ่ได้เอา ส่วนดีจมมันปันบ่ได้น่ะส่วนดีส่วนที่ดีหัวใจของมันเขาถอดออก เอาหางเหือไปจมลงทะเลให้เป็นปะการัง ให้เป็นที่อาศัยของหมู่ปะการังให้เป็นอาศัยอยู่ของสัตว์ทะเล นั่น เขาจมเรือ หมดสภาพเขาจมลงทะเลจมลงไปเขาบ่ได้ให้มันจมหมดเขาเอาหัวใจเอาส่วนที่เป็นประโยชน์ถอดออก นี่ถึงข้ามมรณะภัยมาถึงคนคือกันล่ะจิตใจเป็นส่วนที่ว่าเป็นหัวใจของ แกนกลางของความเกิดเกิดแก่เจ็บตายผลจุดสำคัญคือจิตคือใจมโนธาตุ ไม่ได้ตายไปกับสังขารร่างกายเพราะสังขารร่างกายเป็นผู้เกิดผู้ตายแข็งว่าผู้นั้นกับผู้เกิดตาย ผู้เกิดเป็นผู้ตายซะเองแต่ผู้ว่าเกิดคือจิตใจอมตะธาตุอมตะธรรมที่มาถือครองอยู่เวลานี้ เป็นธรรมชาติที่บ่ตาย อมโรอมรเป็นบ่ธรรมชาติที่บ่ตายบ่ตายไปกับ สังขารขันธ์ห้ามันตายขันธ์ห้ามันแตกสลายขันธ์ห้ามันดับเท่ากับว่าตาย แต่จิตใจนี่บ่ได้แตกดับไปตาม ไปไสล่ะจิตใจเพราะคนตายไปไสคือเหลียวบ่เห็น ตายแล้วไปไสคือเหลียวบ่เห็นคือบ่ฮู้จักคือมิด ซิมบ่ฮู้จักว่าไปไสมาไส แต่ก็พากันย้านกันกลัว เอาความเชื่อมาเป็นประมวลผลกันมาที่ความเชื่อตามโอวาทคำสอนพระองค์ท่านสอนอย่างสอนความว่าคำว่าสัมปรายภพ ภพหน้าผู้มาดหน้าทางสิไปทางหน้า หมากไม้อวยเราจังได้กับบ่พ้นวาระตามวาระคือหมากไม้อวยแล้วชาติชราพยาธิเห็นบ่ ความพยาธิความอาพาธเจ็บไข้ได้ป่วยนั่งโอยลุกโอยก็เป็นพยาธิโรคพยาธิอย่างหนึ่งหรือสิมีโรคสำคัญประจำตัวก็เป็นธรรมชาติของธรรมชาติที่มาตัดรอน แต่จิตใจเนี่ยบ่เคยมีแก่มีเจ็บบ่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บถึงจิตถึงใจเขาถึงแทรกถึงจิตถึงใจบ่เคยมีเพราะโรคนี้มันอยู่กับขันธ์โรคนี้มันอยู่กับรูปขันธ์โรคนี้มันอยู่กับส่วนหยาบ ส่วนละเอียดก็คือ มโนธาตุบ่สามารถที่จะมาทำลายหรืออิหยังได้มีแต่กระบวนการโง่หรือฉลาด ความโง่กับกดดันเจ้าของต่ำต้อยด้อยค่าความฉลาดก็ยกจิตยกใจฟื้นฟูขึ้นสู่ อัตสู่ธรรมคล้องธรรมเรียกว่าภพภูมิสถานที่ประเสริฐ สถานที่ประเสริฐนั่นแหละจิตใจนั่นก็ เดินทางไปสู่จุดที่ประเสริฐประเสริฐกว่าเก่าดีกว่าเก่าเป็นเลิศกว่าเก่าเพราะหยังเพราะความเฉลียวฉลาดของจิตของใจ ฉลาดหยังฉลาดรู้เท่าทันกองสังขารที่มันสิแตกดับก็ปล่อยมันแตกมันดับเพราะหยังเพราะเกิดมาอาศัยมันชั่วคราว อาศัยเพื่อสิโสสุดอยู่กับมันซั่นบ่บ่มีนักปราชญ์ผู้ใดสิโสสุดอยู่กับขันธ์ห้าอาศัยเพื่อสังขารร่างกายนี่เพื่อหยังเพื่อสร้างบุญญาธิการสร้างบุญญาบารมีสร้าง ด้วยความภาคความเพียรสร้างคุณงามความดีกับกายในขณะที่มันทรงธาตุทรงขันธ์คล่องตัวอยู่กับจิตกับใจนี่เรียบเร่งขวนขวายตักตวงเอาประโยชน์จากมัน ประโยชน์ก็มีหลายประเภท ประโยชน์สำหรับ บำรุงบำเรอธาตุขันธ์ก็เป็นประโยชน์พอสิอยู่กับมันไปได้โดนแต่นั่นก็บ่เป็นเรื่องประโยชน์แท้ประโยชน์แท้คือบำรุงจิตบำรุงใจบ่ประมาทบ่เพลิดเพลินบ่เมาตามวัยตามเพศ เรื่องเพศเรื่องวัยมันจะไหนก็ไปหันแต่ความเป็นจริงของสัตว์สังขารเรื่องเป็นความเป็นจริงของสัตว์มนุษย์เรื่องความเป็นจริงของเขาแท้ๆคือหยังคือความเป็นศูนย์กลางของความรู้คือจิต อบรมที่จิตบำรุงที่จิตดูแลจิตดูแลใจจิตใจได้รับการดูแล เยียวยารักษาจากกระบวนการของวัฒนธรรมธรรมโมเราจิตใจจะต้องประเสริฐยกเจ้าของขึ้นสู่ ธรรมะขั้นสูงขึ้นไปสถานที่เกิดของจิตประเภทนั้นก็สูงคงขึ้นไปบ่ได้มาเกลือกกลัวพัวพันกับความทุกข์ตกระกำลำบากตกทุกข์ยากทุกข์ตาเข็ญใจอยากเลยของความเป็นจริงที่เคยเป็น ได้มานับไม้กอกาขอขาไม้กัวสิเศร้าร่างสร้างตัวขึ้นมาสร้างฐานะขึ้นมานะเป็นเรื่องทั้งนอกเรื่องทั้งในยิ่งกว่านั้นเพราะอย่างพอตกอับตับตกระกำลำบากไปถึงสัตว์โลกสัตว์เดรัจฉานเปรตไสสุรกายสัตว์นรก มกใหม่อยู่ใน อบายภูมิผลกว่าจะพ้นขึ้นมากว่าจะผ่านขึ้นมามา เบื้องบนคือว่าธรรมเบื้องบนคือมนุษยธรรมเฮายกจิตยกใจเจ้าของขึ้นมาถือเอาครองร่างเอาของความว่าสัตว์มนุษย์ เป็นผู้ประเสริฐประเสริฐเพราะอย่างประเสริฐเพราะคิดอ่านไตร่ตรองได้ใคร่ครวญได้เสียสละได้ยกเจ้าของได้ปล่อยปละละเลยสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเป็นศัตรูต่อความเจริญคือกิเลสตัณหาสวะ มันผูกมัดพันธนาการเฮาอยู่ล่านี่มีแต่เครื่องหนาวเครื่องจองมีแต่กัด กลุ่มกัดกลุ่มไว้สกัดกั้นไว้ว่าให้เฮาแหวกออกไปจากความผูกมัดของมัน มันผูกมัดตามวิสัยของกิเลสมันเฮ็ดหยังบ่เป็นบ่เคยดิบเคยดีกิเลสบ่เคยพาไปดีมันเฮ็ดมีแต่ความ โหดร้ายจองจำแท้เฮาสัตว์โลกเลยเป็นสัตตะแปลว่าผู้ของอยู่ในเรือนจำของมันเรือนจำของวัฏจักรคือหยังมันขังไว้แบบ บ่ให้รู้ตัวว่าเป็นนักโทษในเรือนจำเฮาทุกคนจิตใจถูกกัด กดขี่ข่มเหงถูกกัดกั้นสกัดกั้นจากความเป็นจริงก็คือหยังบ่ให้อิสระมันสอนให้โลภก็ได้โลภสอนให้โกรธก็ได้โกรธสอนให้หลงก็ได้หลง เฮาเลยบ่เป็นไทเป็นอิสระเฮาติดกับติดกับติดกันติดอยู่ในเรือนจำมันจองจำเฮาให้อยู่ในโลภโกรธหลง กิเลสตัณหาสวะราคะตัณหามัน มัดเฮาอยู่ในทำนองนั้นมัดเฮาอยู่แบบนั้นแต่ทางกายมันบ่สามารถที่จะรักษาเฮา ตีกรอบอะไรมันก็เอาความเป็นจริงก็คือชาติชราพยาธิมรณะมาตีกรอบมันทางมันถ้าจิตใจของเฮานี่สามารถที่ดิ้นรนกวัดแกว่งออกมาจาก ที่จองจำได้ที่จองจำคุ้มขังสำหรับคนโง่ถ้าเฮาฉลาดเฮาก็ดีดออกมา เพราะฉะนั้นจิตใจเป็นของที่ปลดเปลื้องเป็นของที่ส่งเสริมได้สนับสนุนส่งเสริมจิตใจมีความเฉลียวฉลาดเฮาก็โดดออกหลุดออก ขึ้นเขาคลายออกจากสิ่งที่มันผูกมัดเอาสิ่งที่มันผูกมัดพัวพันอยู่เวลานี้ กี่ลบกี่สั่นกี่ลึกกี่สั่นมันหมุนติ้วติ้วอยู่เวลานี้หมุนติ้วเป็นอย่างเป็นวัฏจักรวัฏจักรก็วนไปสู่ความ เกิดแก่เจ็บตายเฮาก็เห็นเท็จเห็นผิดเห็นภัยเห็นโทษแห่งคุณเห็นโทษของการเกิดแก่เจ็บตายเห็นโทษของสัตว์โลกเห็นโทษของความบกวนเวียนว่ายตายเกิดเห็นคุณค่าของความยุติ เห็นคุณค่าของความสงบระงับจากปาปธรรมสงบสงัดจากสิ่งเหล่านั้นเฮาจึงว่าเอาคุณงามความดีเอาสิ่งที่ดีมาไตร่ตรองไขควรเบิ่งเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาเฮ็ดได้บ่เพิ่นสอนไผสอนมนุษย์สอนคนสอนแต่เฮา ครั้งพุทธกาลมีคนจังแต่เฮานี่ล่ะสดับรับฟังแล้วมาประพฤติปฏิบัติก็ยังเฮ็ดได้ก็ยังได้รับมรรครับผลได้รับส่วนแห่งมรรคผลที่พระองค์ท่านประทานไว้พระองค์ท่านเป็น บอกไว้เป็นสาธารณสมบัติสมบัติของกลางบ่พระองค์ท่านบ่ได้เอาไปนำมรรคผลนิพพานพระองค์ท่านบ่ได้เอาไปนำปล่อยไว้ให้สัตว์โลกผู้มีความ กระตือรือร้นขวนขวายตะเกียกตะกายอุตสาห์พยายามบำเพ็ญบำเพ็ญจนทั้งได้รับมรรครับผลผลอันเกิดจากมรรคปฏิปทาคืออย่างเริ่มแต่สัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิเป็นคุณสมบัติของผู้ ศรัทธาเลื่อมใสในทางปฏิบัตินั่น การปฏิบัติจั่งใดมีโอกาสตักตวงโอกาสได้โอกาสแล้วก็ตักตวงเอาโอกาสมันสิคลาดเคลื่อนจากโอกาสเพราะหยังเพราะความประมาทประมาทว่าเจ้าของยังบ่ทันไม่ไหว ไว้นี่ยังบ่ทันสมควรเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมฟังศีลฟังธรรมอยู่ตามสำเลเทเมาตามภาษาของไทบ้านพาเฮ็ดผู้นั้นก็เฮ็ดผู้นี้ก็เฮ็ดเขายังโส สุดอยู่กับการเฮ็ด บ่เห็นมีผู้ใดสิมาตื่นสะทกสะท้านตื่นกลัวกับเรื่องหมู่นี้เรื่องที่อาจทำประกาศกล้องเวลานี้เฮาสิไป เฮ็ดหยังเฮาตีกรอบเฮ็ดหยังเฮาอยู่ใน ฆราวาสวิสัยอยู่นั่งกับสดสวยงดงามดาษเรื่องแจ่มใสอยู่นี่เฮาบ่ได้เห็นทุกข์ยากลำบากลำบนคือเพิ่นว่า นั่นเพราะมันบ่รู้จริงตามความเป็นจริงถ้ามันรู้จริงตามความเป็นจริงสิเห็นธรรมชาติของสัตว์สังขารสิ่งที่เฮาอาศัยอยู่เวลานี้คือหยังคือกองทุกข์ ทุกข์เพราะหยังทุกข์เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมบ่ได้คืออนิจจังอนิจจลักษณะที่มันเปลี่ยนแปลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นธรรมสมบัติเป็นคุณสมบัติเป็นลักษณะสมบัติ ของภพชาติแต่มันเป็นธรรมชาติที่ว่าตรงข้ามกันกับสมบัติคือวิบัติวิบัติเพราะหยังเพราะจิตใจว่าสามารถที่ยึดครองถือครองธรรมชาติทั้งหมดนั้นได้ตลอดสายตลอดฟังให้เกิดความสุข มันมีแต่ความทุกข์เข้ามาเหยียบย่ำทำลายดวงใจจิตใจถ้าจิตใจเฮาเดินทำลายจากกิริยาการมื้อนี้ได้มันก็ชอบสิจิบหายล่มจมไปตามมันแต่จิตใจเป็นธรรมชาติที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้น ถ้าผู้ใดมีสติปัญญายกจิตยกใจออกมาพ้นจากความอุปทานยึดมั่นถือมั่นเท่าที่มันเป็นทุกข์ร่วมกันเวลานี่เกี่ยวกันเป็นแหพันลิงเวลานี่เพราะหยังเพราะมันเข้าใจว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับใจกับใจ ระหว่างกายกับจิตเป็นอันเดียวกันและบ่สำจากความสำคัญแท้ๆคือมันคนละอย่างกันมาแต่ต้นเพราะเดินทางโคจรมาหากันตามบุพกรรมมามัดเพราะ มัดข้อมัดศอกมัด เกี่ยวพัฒนาการไปนำกันอยู่เวลานี้เพราะว่ามันเป็นอากัปกิริยาที่ว่าอุปทานยึดมั่นถือมั่น จิตใจเฮาล่ะไปยึดไปถือ วัตถุสิ่งของพวกนั้นบ่ได้มายึดถือบ่ได้มาแบกหามผู้ใดเป็นอิสระเป็นไทยเป็นความประกาศที่คาถาของความเป็นจริงคือไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตามันอยู่ตามสภาพที่มันบ่จีรังยั่งยืนบ่ได้หนามั่นคง สามมือดีสี่มือไข่มีแต่ความอาพาธโรคห้าพยาธิเกิดกำเริบอยู่กับกายพุ่น จิตใจบ่ได้มีโรคประเภทนั้น เกิดแก่เจ็บตายอยู่กับสังขารร่างกายอยู่กับขันธ์แต่จิตใจเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะเป็นนามธรรม เป็นส่วนของนามเป็นส่วนของนามธรรมก็คือจิตคือใจคือมโนธาตุคือผู้รู้รู้แล้วมันบ่ได้รู้อิสระสติเวลานี่มันรู้แบบหลงๆรู้แบบความจอมปลอมมาพารู้มันก็เลยพาเฮาหวั่นไหวก็เย้าก่อกวนเฮาตลอดเวลาเวลาใดก็มากก็เย้าก่อกวนเฮาเฮาก็วิตกวิจารณ์ปิทุกข์ทุกข์ร้อนทุกข์ไปตามสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่มันมาหยิบยื่น ก่อกวนเฮามันยังเอาวิชาธรรมก็คือหยังคือสติธรรมตั้งมั่นเข้าไปจ่อเข้าไปว่าสิ่งที่มันว่าตะกี้นี่มันแม่นอีหยังครับมันมีสาระแท้ๆอยู่กับจิตเฮาตลอดสายละที่ อันนี้มันโผล่กันมาเบิดนึงแต่เฮาลุ่มหลงงมงายพวก เกี่ยวของพวกพันกับมันตะกี้นี่แทบสิมันไหวแทบสิเป็นสิตายไปกับมันเพราะหยังเพราะมันมาก ก่อกวนภายในจิตในใจกำเริบขึ้นมาด้วยความเผลอเลอ เผลอเลอพลังพลาดอย่างอำนาจของกิเลสตัณหาสวะไหลทึบทับมาหาสัญญาอารมณ์หาคือความคิดความปรุงจินตนาการตกแต่งแทนที่สิตกแต่งเรื่องความเป็นจริงของสัตว์สังขารมันก็ไปตกแต่งเรื่องความเป็นจริงของกิเลสซะ กิเลสมันก็เป็นจริงอย่างหนึ่งสมุทัยสมุทยาอริยสัจจังเป็นของจริงต่อทุกอย่างเป็นของจริงอยู่กับมัน แต่มันเป็นของจริงที่ประเภทที่ว่าเฮ็ดให้เบื่อหน่ายได้เฮ็ดให้พิจารณาให้รู้เท่าทันแล้วก็ปลงวางได้ และของจริงอย่างหนึ่งคือมรรคปฏิปทาสามารถที่จะสำแรกแทรกออกมาจากสิ่งเหล่านี้ได้เฮาติดคุกติดตารางพันธนาการอยู่ในเรือนจำจองจำเฮามากี่กับกี่กันบ่ฮู้ แต่เวลานี้เฮาสิออกจากเรือนจำออกจากที่จองจำออกจากที่คุมขังก็คือหยังคือยกเจ้าของกันสู่ความเป็นไทยเป็นอิสรภาพคือความรู้ ความรู้แค่นั้นที่มาจกจิตจกใจออกจากความหลงเดี๋ยวนี้มันหลงติดขัดค่าผ่องพัวพันอยู่กับขันธ์ห้า แต่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันแยกกันบ่ออกเบิ่งยามใดก็เห็นเป็นเฮาตื่นขึ้นมาเป็นเฮาหลับไปก็หลับไปกับเฮากับมัน ผลสุดท้ายนักปราชญ์เพิ่นพาแยกออกระหว่างความรู้กับธาตุธาตุที่ขันธ์ห้ามันเป็นความรู้องค์ความรู้คือจิตคือใจคือมโนธาตุรู้อยู่ทุกส่วน สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เฉยๆก็ยังรู้นั่นเห็นบ่แต่ความรู้เฮาบ่เป็นอิสระบ่เป็นไทยบ่สามารถที่จะ ยกจิตยกใจออกสู่ความเป็นอิสระได้เพิ่นเรียกว่าเอามรรคปฏิปทาเริ่มจากสัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิมากล่อมจิตกล่อมใจเกื้อกูลจิตใจ ดูแลจิตใจจนชำระชะล้างสิ่งที่เป็นธุลีออกจากจิตจากใจจิตใจและเป็นไทยเป็นอิสระบ่มีความเป็นทาสคือเก่านั่นแหละเรียกว่า พุทธพุทโธสอนถึงขนาดนั้นนั้นเฮามีสิทธิ์มีส่วนในสมบัติเหล่านั้นเฮาจึงว่าภูมิอกภูมิใจพอใจในต่างดำเนินของเจ้าของถึงสิช้าสิเร็วก็ขอให้มีธงชัย บุญไม้ปลายทางไปสู่แดนวิมุตติหลุดพ้นไปจากสิ่งที่มันจองจำเวลานี้ เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้